สวัสดีครับ บ่าวใจพากิน มารายงานตัวนะครับ สำหรับมื้อนี้สิพามากินหยัง มาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งพร้อมกันเลยครับว่ามื้อนี้ได้อิหยังกินนะครับ ปลาเผา ปลาเผาตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ ปลานิลเผานะครับ ปลานิลเผาเกลือตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวนี้กะเขาขายเป็นชุดนะครับ อยู่ในซอยชุดละ 140 บาทตัวนี้นะครับ อยากกินนะครับ อยากกิน ปกติกะบ่ค่อยได้กินดอก โดนๆ กินเทื่อนึงนะครับเด้อ นะครับ ปกติก็กินตำบักหุ่งข้าวเหนียว มื้อนี้เห็นเขาย่างแล้วมันหอม ย่างผ่านก็เลยอยากนะครับ ปลาชุดนี้เขาสิมีปลาตัวหนึ่งเด้อครับ แล้วก็มีขนมจีน มีขนมจีนให้นะครับ ให้กินกับ แล้วก็มีผักนะครับ มีผักให้นะครับ ผักกิน กินกับปลาครับ กินกับปลาเผานี่แหละครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บบ่ เดี๋ยวต้องมาชิมมันกันนะครับ เด้อว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บบ่ แซ่บอยู่ครับ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะครับ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บอยู่นะครับเด้อ มากินนำกันเด้อครับ ปลาเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ กับผักสดนะครับ มาเบิ่งเนื้อปลานะครับ ว่าสิสดขนาดใด เพิ่งย่างสุกใหม่ๆ นะครับ ฮ้อนๆ นี่ สุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ ออกจากเตาใหม่ๆ เนื้อแน่นๆ สดๆ เลยครับ เนื้อแน่นๆ สดๆ ควันกุ่มเลย ควันออกกุ่มเลยนี่ ฮ้อนๆ นะครับ มากินนำกันครับ กินคนเดียวสิหมดบ่เนาะนี่เนาะ คือสิบ่เหลือ หิวคัก เพิ่งเลิกงานมานะครับ เลิกงานดึกๆ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตลูกจ้างก็มาเฮ็ดเป็นลูกจ้างเขาในกรุงเทพฯ นะครับ เลิกงานดึกๆ ก็ต้องหาอิหยังกินนะครับ ถ้าว่ามีหยังกินก็เฮ็ดกินในห้องนะครับ ปกติก็บ่เฮ็ดกินหรอกครับ โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อนะครับ เพราะว่าอยู่ห้องมันเล็กๆ นะครับ เวลาเฮ็ดกับข้าวเนี่ย ควันมันสิฟุ้งเต็มห้องนะครับ ควันฟุ้งเต็มห้องแล้วก็กลิ่นอาหารก็สิเต็มห้องนะครับ เวลาเฮานอน มันกลิ่นอาหารมันก็สิอยู่ในห้องนะครับ มันสิติดเสื้อผ้าเฮานำ ก็ถ้าสิเฮ็ดก็เฮ็ดอาหารแบบที่ควันบ่หลาย ที่กลิ่นบ่แฮงจั่งซี้ครับ เฮ็ดได้อยู่นะครับ ถ้ากลิ่นแฮงๆ นี่เฮ็ดบ่ได้ ต้องซื้อเขากินครับ นะครับ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งปลาเลยครับว่า สิสด สิสด สิแซ่บ สิหวานบ่ มากินนำกันครับ สดครับ สดหวาน เนื้อแน่น กินกับผักนะครับ ผักนี่ก็สิมีผักสลัดครับ ก็มีผักกาดก้านหนึ่ง ก้านหนึ่งนะครับ ผักกาดมาให้ก้านหนึ่ง ก็มีนี่ อันเท่าอันนี้อย่างหอมเปรย์บ่ มีหอมเปรย์เนาะ หอมเปรย์ อันนี้ผักอีหยังเนาะ ผม ตระกูลกับผักอีตู่อะ ผักคล้ายๆ พวกผักแมงลักอะครับ แต่ว่าเขาเอิ้นผักอีหยังนี่ผมจำบ่ได้นะครับ แล้วก็มีผักอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นหอม ต้นหอมนี่ซื้อมาเองนะครับ ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็เลยมีโอกาส ได้โอกาสมากินกับปลาเผาเลยนะครับ เดี๋ยวสิมากินเบิ่งครับเด้อ ว่ามันสิแซ่บขนาดไหน ใส่น้ำจิ้มแล้วนะครับ ผักสลัดแล้วก็ขนมเส้นนะครับ ใส่นะครับ เฮ็ดเป็นคำ เฮ็ดเป็นคำๆ แล้วใส่ปลาชิ้นใหญ่ๆ ใส่ต้นหอม ผู้ใดมักผักหยังก็ซื้อมาเพิ่มเติมได้เลยครับนี่ แต่ว่าผมบ่มีเวลาไปซื้อนะครับ เอาเท่าที่มีเลยครับ แบบนี้ กินเท่าที่มีนะครับ ใส่น้ำจิ้ม คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บ แซ่บครับน้อง กินคำใหญ่จนตาเหลือกเขาว่า เนื้อปลาครับ เนื้อปลาเลยน้อง เนื้อปลาเลยครับ แน่นๆ สดๆ แน่นๆ สดๆ แซ่บๆ กับน้ำจิ้ม <coughs> เข้ากันพอดี น้ำจิ้มเปรี้ยวพอดี บ่เผ็ด กินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บ <coughs> กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้อพี่น้องนี่ กินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บครับ ปลาย่างหวานๆ มันๆ ใส่กับผัก กินไปเบิ่งโทรทัศน์ไปเด้อพี่น้องเด้อ กินไปเบิ่งทีวีไป โดนๆกินเทื่อเด้อครับ กินดูหลายก็บ่ได้ เพราะว่ามันแพง เพราะว่ามันแพง เงินก็ต้อง <coughs> ประหยัด ให้มันถึงสิ้นเดือนนะเนาะ ค่าใช้จ่ายหลายในกรุงเทพฯ หลายคนบอกว่าลูกหลานเข้ามาในกรุงเทพฯแล้ว เฮ็ดงานได้เงินเดือน ได้เงินเดือนหลาย คือบ่เห็นส่งให้พ่อให้แม่แหน่ คือส่งให้พ่อให้แม่น้อยแท้ เดือนละ 2,000 3,000 แต่ว่ากรุงเทพฯกับข้าวมันแพงเลยครับ อาหารมันแพง แล้วก็ค่าครองชีพมันสูง ต้องใช้ค่ารถ ค่าเช่าห้อง ค่านั่นค่านี่ ประหยัดสุดๆแล้วครับ ต่อสิสิ้นเดือนนะครับ บ่ว่าผู้ใดล่ะ ที่มาเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ ถ้ามาจากอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อาหารดีๆก็อยากกินอยู่ครับ อาหารในห้าง แต่มันแพง สู้บ่ไหว ต้องกินจั่งซี้ล่ะ บัดแค่นี้เราก็สุดยอดแล้ว ก็แซ่บแล้ว มากินนำกันครับ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะ ถ้ากินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะ แย่งกันกิน กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว กินหลายคนนี่สิได้แย่งกันกิน มันสิแซ่บคัก ครับ คำใหญ่ๆ ปลาสดครับ <coughs> ปลาสดๆ เนื้อแน่นๆ หวาน กินนมแต่หวาน ใส่นมเส้น ห่อเขาเอิ้นเป็นหยัง ห่อเป็นเมี่ยงเนาะครับ เอิ้นอิหยังวะ มันเมี่ยงปลาเผาบ่ แม่นบ่ เขาเอิ้นเมี่ยงปลาเผาบ่ครับ เขากินจั่งซี้ ใส่น้ำจิ้มหลายๆ คำใหญ่ๆ ได้แซ่บๆ เพิ่นจะย่างขายซุมื้อเลยครับ อยู่ในซอยหม่องที่พักนี่ล่ะ เพิ่นก็ <coughs> ยังก็ขายอยู่ในซอยล่ะพี่น้อง ก็ย่างผ่านเพิ่นซุมื้อล่ะ เพิ่นย่างซุมื้อ ได้กินซุมื้อ แต่ว่า เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง หรือว่า 2 เดือนกินเทื่อนะครับ โดนๆ กินเทื่อก็แซ่บ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะครับนี่ ปลาเผาบ้านเฮา ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ย่างเผา เผาเกลือ ที่แซ่บครับ เนื้อปลาค่อคือสิหวานเนาะ ถ้าได้ปลาค่อเผาบ้านเฮา สะออกจากสางใหม่ๆ ตัวใหญ่ๆ โรยเกลือครับ เผาไฟ เนื้อคือสิหวานคักเนาะ มากินนำกันเนาะครับเนาะ ไผหิวกะอย่าว่ากันเด้อ กินยามมื้อคืน กินยามมื้อคืน ผู้ใดเห็นแล้วก็หิวกะอย่าว่ากันเด้อ ใส่ขนมเส้นครับ คำใหญ่ๆ กินมาตั้งแต่เคิ่งตัวเลยครับ เคิ่งตัวกัน ตั้งแต่ถึงเคิ่งตัวเลยนี่กิน ตัวใหญ่ครับ คุ้มราคาครับนี่ 140 ปลามันตัวใหญ่ครับ แล้วก็ปลาสดๆ เผาใหม่ๆ ไปยืนรอเพิ่นย่างเลยครับนี่ สุกบ่ทัน คนซื้อหลาย ต้องไปยืนรอเอา เอาล่ะครับ เดี๋ยว ผมก็จะกินไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมากินปลาเผานำกันนะครับเด้อ นะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันเด้อครับเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้เลยครับเด้อ นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะกินต่อไปเรื่อยๆจนมัน